สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ กับอาจารย์ปุ๊กกี้ทางช่อง YouTube ปุ๊กกี้ พยากรณ์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ต้องขอกล่าวคำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนปีนี้นะคะ อาจารย์ขอให้ทุกๆท่าน สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะมาดูนะคะในเรื่องของการทำนาย ดวงชะตาของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีมังกร จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นี้นะ เปิดขึ้นมานะคะ ได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า นะคะ เจ็ดไม้เท้าช่วงนี้ราศีมังกรจ๋ามีความรู้สึกว่า ขยันนะคะ กระตือรือร้น แอคทีฟ นะคะ มีความกระตือรือร้น มีความทะยาน ทะเยอทะยานนะคะ ในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะทำชีวิตของเราเองนะคะ หรือว่าธุรกิจการงานของเราเนี่ยให้มันไปสู่นะคะ สิ่งที่มันดีขึ้น นะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การคิดบวกนะ คิดอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่น มีโครงการมีอะไรอย่างนี้ตลอด ถึงแม้ว่านะคะ ถ้าเรามาดูในเรื่องของตัวเนื้องานหรือตัวการงานธุรกิจของคุณเองเนี่ย บางทีมันอาจจะต้องมีจุด บางสิ่งบางอย่างเนาะที่ทำให้มันเป็นอุปสรรคนะคะ ต่อชาวราศีมังกรนะในด้านของความคิดที่เราคิดไว้นั่นแหละว่าเราอยากจะทำนะทีนี้เรามาดูว่า มันจะมีปัญหาหรือมีอุปสรรคเรื่องอะไรบ้างนะคะ ใครที่ทำงานธุรกิจหรือแม้กระทั่งค้าขายนะตอนนี้นะ เราจะต้องนะคะใช้ความ ละเอียด นะคะรอบคอบให้มากขึ้นนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เพราะว่า มันมีเกณฑ์ที่ ตัวเนื้องานของคุณหรือว่าตัว ธุรกิจของคุณหรือแม้กระทั่งตัวสิ่งของที่คุณค้าขายเนี่ย มันผิดพลาด นะคะ หรือถ้าเกิดเป็นน้องๆนักเรียนเนี่ยนักศึกษาเนี่ยก็อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าเราอาจจะ คิดพลาดหรืออะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Tower มันขึ้น นะคะไพ่ The Tower เนี่ยมันก็จะส่งผลเป็นลักษณะที่ว่า ความคิดหรือตัวคุณเองนี่แหละทำร้ายตัวคุณเอง อืมนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ว่าโหร้ายมากเลยนะคะไม่ใช่นะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย พลาดเพราะตัวคุณเอง อืมตัวคุณเองแหละที่คิดพลาดทำพลาดนะคะไม่มีใครเข้ามาช่วยเอ้ยไม่มีใครเข้ามาทำร้ายคุณหรอก ไม่มีใครเข้ามา เอ่อทำให้คุณคิดแบบนั้นหรอก แต่คุณคิดเองนะคะทำเองเอ่อผิดคิดเองผิดเองนั่นเองพออะไรประมาณนั้นนะคะ คือช่วงนี้มันก็เลยต้องให้ชาวราศีมังกรเนี่ย เอ่อใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงานทำธุรกิจทุกอย่างให้ค่อนข้างที่จะเลเวลสูงนิดนึงนะคะ ใช้ความละเอียดเลเวลสูงนิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย เนื้องานของคุณหรือตัวงานของคุณที่คุณทำเนี่ยมันก็จะเกิดการผิดขึ้นมาได้ นะคะ อย่างเช่นว่าถ้าใครที่ทำงานประจำแล้วก็ทำสายงานเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะสัญญาทุกประเภท contract หรือทำเลขานะคะทำเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์โฆษณาหรือทุกๆอย่างเลยก็ได้นะคะทุกองค์กรหรือทุกอาชีพนะแต่นี้อาจารย์แค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะคุณจะต้อง ดูในเรื่องของ การผิด นะในเรื่องสัญญาในเรื่องเอกสารในเรื่องของเอ่อ เขาเรียกว่าเนื้องานเนื้อตัวเนื้อเนื้อความของคุณนะคะที่คุณทำไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันผิดแล้วเนี่ยตรงนี้มันก็จะส่งผลกระทบนะที่ทำให้คุณได้รับ เอฟเฟกต์ นะจากการทำงานที่ผิดพลาดของคุณ นะคะคือผิดเนี่ยหรือว่าความผิดพลาดที่มันค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าทำให้ตัวคุณเองนั่นแหละจะต้องแก้งาน นะจะต้องลำบาก คือลำบากด้วยตัวตัวเราเองนะคะก็ตรงนี้มันก็ต้องคิดแล้วก็ต้องพิจารณาด้วยนะคะส่วนใครที่ทำธุรกิจเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างก็คือถ้ามันจะผิดเนี่ยมันจะผิดยังไงบ้าง ส่งของแล้ว ของไม่ดีหรือว่าของไม่ตามตามดีนะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์การ ของเสียหาย เกิดขึ้นนะคะระหว่างการส่งไหมนะคะถ้าใครทำเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ส่งของอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโลจิสติกก็ดีออนไลน์ก็ดี Delivery ตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่า เอ๊ะเราส่งของให้ลูกค้าถูกไหมนะ ผิดสเปคผิดล็อตหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดการที่ว่าตัวเราเองเนี่ยแหละส่งของผิดแล้วเราก็ต้องมานั่งรับผิดชอบมันเป็นการเพิ่มภาระนะทางการทำงานหรือทำธุรกิจของคุณนะแทนที่คุณจะไม่ต้องเอ่อเสียของนะคุณอาจจะต้องเสียไป ส่งไปใหม่ นะคะอะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูนะคะในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะการเงินช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยได้ไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Magician เนี่ยก็คือการเงินก็ยังดีอยู่นะคะผลตอบรับที่ได้จากการทำงานนะคะหรือการทำธุรกิจการค้าขายของคุณเนี่ยก็ยังคงไปได้เรื่อยๆเลยนะคะถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของตัวเนื้องานที่อาจารย์บอกไปแค่ตรงนั้นนะคะในเรื่องของความผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยแต่ตรงนั้นเนี่ยผลตอบรับนะจากการค้าขายหรือธุรกิจการงานคุณเนี่ยก็ยังได้มาเรื่อยๆนะคะลูกค้าก็ยังเข้ามา หาคุณอยู่นะคะอาจจะเป็นเหมือนลักษณะที่ว่าเออไม่ไม่มีผลกระทบอะไรมากนะคะคนที่ทำงานประจำก็มีเกณฑ์ได้นะคะในเรื่องของ โอ ที โบนัสหรือว่าหรือถ้าเกิดได้ไปแล้วนะคะก็จะมีเกณฑ์การที่ว่า ได้รับ การเงินการเงินอย่างต่อเนื่องนะคะก็คือได้เรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ จะมีโชคด้วยนะคะชาวราศีมังกรเนี่ยถามอังเปามาไหมอังเปามานะคะคือซองแดงๆมานะแต่จะมากจะน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ เลเวลนะคะของตรงนั้นๆว่ามันจะได้มากน้อยน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าอย่างนี้ก็แล้วแต่ อ่างเปาก็ยังมาอยู่นะคะแล้วก็คนที่ทำธุรกิจก็จะมี ในเรื่องของเงินก้อนที่ว่าได้จากการทำธุรกิจด้วยนะคะคุณขยันมากนะคุณก็ได้มากนะช่วงเดือนนี้เนี่ยมังกรขยันจริงๆนะคะทีนี้ โชคลาภนะคะมาจากไหนบ้างอืมนะคะมาจาก ในเรื่อง ถ้าเกิดว่าจะเป็นลักษณะโชคลาภที่ ทางการเสี่ยงนะคะคือก็ไม่ได้อยากอยากที่ให้งมงายอีกแล้วนะก็แต่แมจิเชียนเขามาจริงๆนะก็มาทั้งบนทั้งล่างอ่าไม่ใช่นะคะคือก็มาตลอดตลอดนะคะก็คืออ่ะ เลขเด่นนะคะเลขเด่นนิดนึงก็อาจจะเป็นเลขหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะเลขหนึ่งเลขสิบอะไรอย่างนี้นะคะคืออันนี้ก็อาจารย์ก็ดูตามหน้าไพ่เนาะอืมก็ แล้วแต่นะคะก็อย่าไปหลงงมงายแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ มาดูในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องความรักกันก่อนดีกว่าอ่านะคะในเรื่องของความรัก แหมชาวราศีมังกรช่วงนี้เนี่ย นะ ขยันนะในเรื่องของการงานแล้วแล้วก็ ขยันหรือว่าก็มีในสิ่งที่มันดีๆนะคะในเรื่องของความรักด้วยนะเรามาดูคนโสดกันก่อน คนโสดช่วงนี้เนี่ย บางทีมันโสดจริงๆนะคือเอาโสดแบบ ไม่มีใครก่อนนะคะยังไม่มีใครดูแลรู้ใจกันก่อน โสดจริงๆจังๆเนี่ย ช่วงนี้มีความรู้สึกว่าเหงาอะ <laughs> นะคือเหงาแหละดูออกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอยากที่จะ มีแฟนไหมเนาะรู้สึกว่าอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเข้ามา เอ่ออยู่ข้างกายนะหรือถ้าเกิดว่าคนที่โสดจริงๆเนี่ยเพิ่งจะเลิกลานะอาจจะมีเกณฑ์นะคะคุณอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนก็ได้นะแล้วก็จบเพิ่งจบกันไปนะหมาดๆช่วงนี้เนี่ย แต่ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่า คุณคุณยังว้าเหวอยู่นะคะคุณยังมีความรู้สึกว่าคุณอยากมีใครสักคนแหละเข้ามานะเป็นคู่ชีวิตของคุณหรือว่าเป็นแฟนนั่นแหละนะคะช่วงนี้ความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะเข้ามานะคะสำหรับคนโสดชาวราศีมังกร แล้วก็ ถามว่า คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณคิด แบบเหมือนเหมือนอยากที่จะได้แฟนเข้ามาแล้วก็จริงจังอ่ะคืออยากมีความจริงจังแหละอยากที่จะมีแพลนในการที่อยากจะได้คนคนหนึ่งเข้ามาเป็นแฟนแล้วก็อยู่กินกันจน แต่งงานกันจนแก่เฒ่าอะไรเงี้ยคือนี่มันคือความความคิดนะคะเป็นความเขาเรียกว่า conception ว่า ตอนนี้ตัวเนี้ยตัวตอนเนี้ยตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ แล้วถามว่า เอ่อ ความในความเป็นจริงล่ะนะคะในในสิ่งที่คุณจะได้เจอไหมเนี่ย มันก็เอ่อ จะพูดงี้ มันก็มีเกณฑ์นะคะในการที่คุณจะได้พบรัก นะคะพบรักกับ คนที่จะเข้ามานะคนโสดจริงๆนะนะ ก็จะมีเกณฑ์อย่างนั้นแต่อาจจะเป็น คนที่นะคะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่นะคะจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า นะคะหรือนะเพราะว่าได้ไพ่ The Hermit นะคะ คืออาจจะมีเกณฑ์การพบรักกับคนที่อายุเยอะนะคะเอ่อมากกว่า เจ็ดแปด ปีขึ้นไปหรือเป็นสิบปีก็ได้นะจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็ได้นะ นะคะคือตรงนี้เนี่ยมีเกณฑ์นะคะแต่เพียงแค่ว่า ตรงนี้อ่ะ เอ่อมันอาจจะ มีอุปสรรคนะคะในเรื่องของอายุในเรื่องของความห่างไกลก็ได้อาจจะอยู่ต่างชาติหรือว่าอยู่คนละที่คนละทาง นะคะอาจจะมีอุปสรรคทางด้านนี้นะคะแต่ว่า คนโสดเนี่ยก็มีเกณฑ์นะคะที่จะมีเกณฑ์การได้ความรักหรือว่าได้ start up ความความสัมพันธ์นะคะกับลักษณะ character ที่อาจารย์บอกไปนะคะหรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะคือคนต่างชาติคนไทยหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ที่อายุมากกว่าเรานะคะหรือนะถ้าใครที่ โสดแต่จะโสดไหมอ่ะก็คือเหมือนกับกำลังคุยคุยกันอยู่นะกำลังคุยคุยกันอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ตกลงปรงใจว่าโอเค เริ่มกันอะไรเงี้ยเรามาเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยมีเกณฑ์ นะคะที่จะ say yes ในเรื่องของการ start ความสัมพันธ์ฉันแฟนกันนะโอเคก็คือตกลงกันแหละว่าเราไปเป็นแฟนกันทดลอง คบเป็นแฟนกันดูนะคะเพราะว่าไพ่สิบถ้วยขึ้นอย่างชัดเจนนะคะในทุกสถานะฉะนั้นเนี่ย โสดก็ได้มีเกณฑ์ได้นะคะคนที่ดูดูกันอยู่ นะก็มีเกณฑ์ตกลงปรงใจนะคะ หรือถ้าใครที่ไม่โสดแล้วล่ะนะคือแต่งงานแล้วมีแฟนแล้วโอ้ยคบกันมานานแล้วนะคะ อ่าถ้าถ้าเกิดคบคบกันมานานแล้วนะมีเกณฑ์แต่งงาน นะสำหรับใครที่ยังไม่แต่งงานก่อน คบกันมานานแล้วมีเกณฑ์แต่งงานมีเกณฑ์อยู่กินกันนะคะเอ่อเป็นตัวเป็นตน นะไปก่อนหรือว่าตกลงจะเอ่อเหมือนเป็นสามีภรรยาน่ะนะ แล้วก็เอ่อเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะ happy นะคะก็คือมีความสุขนะคะแต่ส่วนถ้าเกิดใครแต่งงานแล้วนะคะมีเกณฑ์นะถ้าอยากมีลูกอยากมีบุตรธิดานะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่ว่าเราจะมีข่าวดี นะคะในเรื่องของการได้บุตรธิดา ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วก็ชีวิต ของทุกสถานะเลยนะคะโสดสนิทไม่โสด แต่งงานแล้วหรือว่าคบหาดูใจช่วงนี้ <coughs> ความรัก happy มาก นะคะสำหรับชาวราศีมังกร มีเกณฑ์ได้ของขวัญของฝากได้เงินนะคะได้อั่งเปาได้ทองได้แก้วแหวนเงินทองจิวเวลรี่นะคะจาก แฟนหรือจากเพศตรงข้าม นะคะช่วงนี้เนี่ยก็เป็นชีวิตรักแล้วก็ ถ้า <coughs> เกิดว่าเราดูในความสัมพันธ์เป็นชีวิตรักที่ ค่อนข้าง happy ในเดือนนี้นะคะก็ นะขอเป็นกำลังใจแล้วก็ ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความรักที่ happy นะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะอ่ะทีนี้ เรามาดูนะคะในเรื่องของมังกรจ๋าต้องระวังอะไรบ้างนะคะชาวมังกรช่วงนี้ <coughs> นะยังไงก็ยังได้ไพ่ The Tower อยู่ นะคะไพ่ Tower เนี่ยก็บ่งบอกนะคะในเรื่องของการเจ็บป่วยผ่าตัดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างนี้กระทันหันนะคะฉะนั้นชาวมังกรช่วงนี้นะคะเดินทางนะไปไหนไม่ว่าจะเป็นทางรถทางเรือนะ ทางไหนๆก็แล้วแต่ช่วงนี้การเดินทางต้องระวังนะคะระวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเดินทางทางน้ำนะใครที่ ใช้บริการเรือนะคะหรือว่าต้องไปทางน้ำเนี่ยก็ช่วงนี้ safety belt เอ้ยไม่ใช่ life jacket อ่ะเรียกว่า life jacket นะคะคือช่วงนี้ก็พยายามใส่นะคะไว้ให้ติดตัวนะคะเวลาเดินทางไปไหนมาไหนทางน้ำเนี่ยก็ช่วงนี้ดูนิดนึงนะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ถ้ามันจะเกิดนะคะก็เกิดเหตุการณ์ทางลักษณะนี้เกิดขึ้นได้เช่นอุบัติเหตุทางน้ำหรือว่าเอ่ออะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำทุกเพศนะอาจจะเป็นอยู่อยู่ถ้าเกิดว่าใน part ของที่เราไม่ได้เดินทางเนี่ย ก็อยู่บ้านหรือ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ดูว่าเอ๊ะฉันมันมีน้ำรั่วไหมนะมันมีน้ำท่วมไหมน้ำซึมไหมนะคะตรงนี้มันก็อาจจะเกิดลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ให้เช็คสุขภาพนะคะประจำปีนะโดยการไปชุดตรวจเช็ค check up นะคะประจำปีเรื่องตับนะค่าตับเป็นยังไงตับสูงไหมนะไขมันพอกตับไหมนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของบริเวณช่องท้องแล้วก็สมองนะคะคือบางทีไม่ใช่ว่าสมองไม่ดีนะแบบบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราแบบความจำหรือว่า เราอาจจะใช้สมองเยอะเกินไปนะคะสำหรับชาวราศีมังกรมันทำให้ เรามีความเหนื่อยล้ามีความอ่อนล้าทางด้านสมองเกิดขึ้นนะคะอาจจะเบลอๆไปบ้างนะคะก็ช่วย check up ตามนั้นนะคะอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของการทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือว่าการทำบุญเสริมดวงล่ะนะคะสำหรับชาวราศีมังกรช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำนะคะให้ ทำบุญนะคะหรือว่า บริจาคนะมาอีกแล้วนะคะในเรื่องของโลงศพนะคะศพไม่มีญาติศพไร้ญาตินะคะแล้วก็ อาจจะนะคะไป ทำในเรื่องของบริจาคเลือด นะบริจาคโลหิตนะคะให้กับ ผู้ป่วยที่เขาต้องการเลือดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าอยากที่จะเป็นสายมูล่ะแบบเออไหว้เจ้าหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนดีคะ นะคะก็ ช่วงนี้เนี่ย ให้ไหว้นะคะช่วงตรุษจีนพอดีเลยนะก็ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคชะตาหรือว่าไทสวยเอีย นะก็ได้นะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือไหว้เทพเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทางน้ำนะเช่นเจ้าแม่กวนอิมนะคะหรือเสเตียกรมหลวงชุมพรนะคะซึ่งท่านก็เป็น ทหารเรือนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ ช่วยนะคะในการที่จะปกป้องคุ้มครองนะคะในสิ่งที่เราอาจจะต้องเจอนะคะก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของบทสรุปนะคะของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ค่ะได้ไพ่สามเหรียญนะคะโอ้ ก็ธุรกิจการงานนะคะการเงินนะยังไปได้ต่อยังไปได้เรื่อยๆนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่ว่าคุณอาจจะ คิดหาช่องทางนะคะในการที่ว่าทำอะไรมาเป็น เรื่องของรายได้นะคะทำน้อยได้มากนะในเรื่องของการใช้ ความสามารถพิเศษของคุณก็ได้นะคะเรื่องของพรสวรรค์นะบางคนอาจจะทำอาหารเก่งอาหารทำอาหารอร่อยนะก็เอาตรงนี้นะคะเข้ามา คิดนะคะในเรื่องของการที่เราจะต่อยอดทำธุรกิจหรือหาช่องทางในการทำงานหากินนะคะช่วงนี้เนี่ยการเงินดีนะคะ การเงินปัง สำหรับชาวราศีมังกรนะคะความรักก็ดีดีนะคะไพ่สรุปก็ดีนะช่วงนี้เนี่ย เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะค่ะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็สู้ๆกันต่อไปนะคะอาจารย์ก็ขอให้กำลังใจกับชาวราศีมังกรทุกๆท่านนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะแล้วก็ เราก็จะสู้ต่อไปด้วยกันนะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับการช่วยนะคะกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะที่ ใน ช่อง YouTube ของอาจารย์ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านนะคะก็จะให้กำลังใจอาจารย์เหมือนอย่างที่อาจารย์ให้กำลังใจกันนะคะก็คือให้กำลังใจกันไปกันนั้นแหละนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะคะให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อให้อาจารย์มีกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็ วันนี้นะอาจารย์ก็ต้องขอฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะคะว่า เกณฑ์ไพ่นะคะมันเป็นเกณฑ์การทำนายโดยภาพรวมนะคะมันไม่ได้การดูดวงเฉพาะเจาะจงของ ดวงส่วนตัวนะคะดังนั้นเนี่ย บางทีมันก็อาจจะ มีความตรงบ้างนะคะไม่ตรงบ้างนะคะตรงเนี้ยขอให้ทุกท่านใช้ ไพ่หรือว่าใช้การทำนายของอาจารย์เนี่ยเป็นข้อคิดนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการฟังในการรับชมแล้วก็นำแต่สิ่งที่ดีๆนำไปเลือกใช้ไปปฏิบัติ สิ่งที่มันไม่ดีไม่ชอบหรืออะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไปนะคะอย่าไปเอาเก็บมาคิดนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครนะคะคิดว่าเอ๊ะเราอยากที่จะสนใจดูดวงส่วนตัวไหมอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะทางที่อยู่ที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะคะยังไงเนี่ยวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอขอลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะซินเจียอยู่อีซินีหัวชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันทุกคนนะคะติดจีนีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ